น้องวีซ่าครับ ลูกของ พ่อ วี แปด เก้าแปดเจ็ด ทับเจ็ดครับ เป็นหลานของ สิบเก้าทับห้า ครับ เจ ดี เอช สิบเก้าทับห้า มาดู วัวที่ <laughs> ใหญ่ที่สุดในฟาร์มผมนะครับ อันนี้วัว สิบเก้า เดือนครับ กระดูกเขานี่ใหญ่มาก นะครับ เป็นวัว เทาบูทนะครับ กระดูกองศาการยืนเขาดีมากครับ ข้อเท้าเขาดีมาก นะครับ ข้อเท้า การรับน้ำหนักนะครับ แล้วก็กระดูก สุดยอดครับ ท้ายครับ ไม่ได้อาบน้ำนะครับ ตอนนี้ไม่ได้อาบน้ำ ตัวเขาเคยป่วยป่วยเป็น lumpy skin ตอนอายุ หก เดือนนะครับ ตอนนี้ สิบเก้า เดือนแผลหายหมดแล้วครับ ดูครับกระดูกแข้งขา อันนี้หางติดขี้นะครับ เครื่องดำครับ ดูครับกระดูกเขา โครงสร้างใหญ่มาก ดูครับ บราห์มันเทาบูท สิบเก้า เดือนสูง หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด ครับ ท้ายเขา วัดแล้วนะครับ วัดแล้ว ดูครับ เป็นวัวที่มีโครงสร้างกระดูกดีมาก ดูครับ การรับน้ำหนัก องศาการยืนไม่เคยทำเล็บนะครับ ตัวนี้ นะครับ กินเก่งด้วยครับ อ้วนนะครับ แพงโกล่าเขียวๆสดๆนะครับ ครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ น้องวีซ่า ผลงานกับพ่อนอกนะครับ วี แปด เก้าแปดเจ็ดทับเจ็ด กับแม่ซึ่งเป็นลูกของ สิบเก้าทับห้า นะครับ เจ ดี เอช สิบเก้าทับห้า ก็เป็นพันธุกรรมที่ เจ ดี เอช มาทั้งสายนะครับ สายแม่แล้วก็มาผ่า วี แปด เก้าแปดเจ็ดทับเจ็ด เป็นสาย วี แปด เข้ามาอีก นะครับ ใบเขาสวยมากนะครับ พันธุกรรมเขาดีมาก นะครับ โครงสร้างดีนะครับ ใหญ่ นะครับ กระดูกใหญ่มากนะครับ ดูครับ การรับน้ำหนักครับ